สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกเช้านะคะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายกันนะคะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากออกกำลังกายตามเพลง มาเป็นออกกำลังกายตามคำสั่งกันนะคะเด็กๆตื่นแล้วลุกขึ้นมาเลยค่ะเตรียมตัวมาวิ่งกันค่ะ มาวิ่งกันก่อน วอร์มร่างกายกันก่อนเนาะใครพร้อมแล้ว พร้อมหรือยังคะ ใครพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่ากิจกรรม ม้า ปลา นก หิน เด็กๆจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ถ้าคุณครูพูดว่า ม้า เด็กๆจะต้องเคลื่อนที่แบบม้าค่ะแล้วถ้าคุณครูติ๊บพูดว่า ปลา เด็กๆก็ต้องเคลื่อนไหวแบบปลาค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วถ้าคุณครูพูดว่า นก เด็กๆก็ต้องเคลื่อนที่แบบนกค่ะคำสั่งสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณครูติ๊บพูดว่า หิน เด็กๆเคลื่อนที่ได้ไหมคะ หินเคลื่อนที่ไหมลูก ไม่ใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องหยุดยืนนิ่งอยู่กับที่เลยค่ะถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่น พร้อมไหมคะเด็กๆ พร้อมแล้วนะคะคำสั่งแรก ปลาค่ะ ม้าค่ะ ม้านะคะ หิน โอ้ยเยี่ยมมากเลยค่ะ นกค่ะ ปลาค่ะ หิน นกค่ะ หิน ม้าค่ะ ปลาค่ะ หิน หิน นกค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวรอบต่อไปนะคะ ครูติ๊บนะคะจะให้เด็กๆค่ะลองคิดท่านะว่าเด็กๆเนี่ยจะสามารถทำท่าเป็นสัตว์อะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวครูติ๊บจะให้เวลาครูเอ๋คิดนิดนึงนะคะครูเอ๋คิดได้แล้วค่ะ ไหนขอดูท่าครูเอ๋หน่อยสิคะเด็กๆคิดว่าครูเอ๋ทำท่าเป็นอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ กระต่ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะเรามาดูท่าครูเบ้นกันนะคะเด็กๆลองทายสิคะท่าครูเบ้นแบบนี้คือท่าสัตว์อะไรนะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นท่าไก่นั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูท่าของครูปุ๊นะคะเด็กๆคิดว่าเป็นท่าอะไรคะท่าเป็ดถูกต้องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้การเคลื่อนไหวโดยคุณครูนะคะ จะทำท่าที่คุณครูแต่ละคนเนี่ยคิดเองค่ะ เด็กๆมีท่าของเด็กๆแล้วยังคะ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมพร้อมกันเลยนะคะ โดยให้เด็กๆ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เหนื่อยไหมคะ โอ้โหครูเปิ้ลเหนื่อยมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูเปิ้ลขอตัวไปพักก่อนนะคะเดี๋ยวคุณครูก็ให้เด็กๆไปพักนะคะ ดื่มน้ำให้เรียบร้อยพักผ่อนเพื่อที่จะทำกิจกรรมต่อไปนะคะ วันนี้ครูเปิ้ลต้องไปก่อนนะคะ เหนื่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ